ช่วงเกร็ดสภา
โอ้ยเครียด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 งานก็เยอะ เงินก็ไม่มีทำยังไงดีอะคุณผู้ชม โอ้จะจัดการปัญหานี้ได้ยังไง ผมว่าเขามีห้องที่เขาเรียกว่าห้อง Heal Jai อยู่นี่นาที่อาคารรัฐสภาเนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปห้องนั้นกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะไปกันเลยดีกว่าครับ เขาจะช่วยเราได้ไหม ช่วยได้จริงๆหรือเปล่า น่าจะช่วยได้นะไปกันดีกว่าไป โอ้ยเครียดเงินก็ไม่พอใช้ผอ.ช่วยผมได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อได้สิคะ ของสำนักเราสำนักแพทย์นะคะมีบริการในเรื่องของห้อง
ครับ
Heal Jai Clinic ค่ะ
อ๋อ
อ่า
แค่ฟังชื่อก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมฮะแนะนำก่อนฮะวันนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการสำนักการแพทย์นะครับผู้อำนวยการอัชราจูยืนยงอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าห้อง Heal Jai มันจะ Heal Jai ผมได้ยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ห้อง Heal Jai Clinic เนี่ยนะคะเราได้มีแนวคิดมีวัตถุประสงค์มาเนื่องจากว่าเราเห็นว่าข้าราชการของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะคะเลิกงานก็ไม่เป็นเวลาบางทีก็จะต้องไปต่างจังหวัดเดินทางก็บ่อยนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับสมาชิกนะคะเพื่อรองรับบทบาทภารกิจทางด้านนิติบัญญัติซึ่งก็ทำให้บุคลากรส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเครียดสูงนะคะประกอบกับ
ครับ ครับ
ทางมีผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ครับ
ที่มาสำรวจคุณภาพชีวิตของบุคลากรแล้วก็ความสุขความผูกพันของบุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรของเรานะคะซึ่งผลการสำรวจออกมาเนี่ยก็พบว่าในส่วนของ Happy Relax
ครับ
นะคะมีผลการสำรวจที่ค่อนข้างจะน้อยน้อยกว่าคนอื่นเขาหน่อย
อ๋อ
ซึ่งเกินครึ่งมานิดเดียวเองค่ะ
ครับ
50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็เลยเห็นว่า น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
เออ
ก็ควรที่จะดูแลบุคลากรของเราโดยการ
ครับ
จัดทำห้อง เดิมทีเนี่ยเป็นห้องให้คำปรึกษา ซึ่งดูแล้วชื่อมันจะดูแบบเป็นทางการ
มันดูทางการเอ๊ะไม่กล้าเข้าอ่ะปรึกษาอย่างไรล่ะ
มากไปหน่อยนะคะ ใช่ เราก็เลยใช้วิธีปรับรูปแบบใหม่เป็นห้อง
ครับ
Heal Jai Clinic นะคะเอาคำศัพท์วัยรุ่นเข้ามานิดนึง
อ๋อ <laughs>
มีการปรับห้องให้มีบรรยากาศที่ น่าเข้าน่ามารับฟังมาขอคำปรึกษากับนักจิตวิทยาคลินิกที่เราได้เชิญท่านมานะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นซึ่งโดยปกติที่ผ่านมานะคะก็มีบุคลากรของเราเนี่ยให้ความสนใจก็ส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอย่างปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยประมาณ30กว่าท่านนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ
ปีนี้เราเพิ่งเปิดเพิ่งปรับปรุงใหม่แล้วก็เพิ่งเปิดขึ้นมาเมื่อประมาณเดือนกันยายนนี้นะคะก็ได้
ครับ
เปิดไป2วัน
ครับ
นะคะ2วันทุกวันอังคารก็ได้มีบุคลากรมาร่วมให้คำปรึกษาร่วมขอรับคำปรึกษานะคะกับนักจิตวิทยาเนี่ยก็ประมาณ10ท่านละ
อ๋อ
ค่ะ
เรามีเก็บข้อมูลไหมครับว่าคนที่เข้ามาใช้บริการห้องนี้เนี่ยเขาเครียดจากที่บ้านเนี่ยหรือว่าเครียดจากที่ทำงานมาบ้างล่ะครับท่านผอ
ก็ มีบ้างเหมือนกันแต่เราเก็บเป็นภาพกว้างๆนะคะเนื่องจากว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นความลับค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเนื่องจากว่าคนที่มาปรึกษากับเราส่วนใหญ่บางครั้งอาจจะมี
ครับ อืม ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องผู้บังคับบัญชา
อาใช่ โอ๊ยรู้ไม่ได้นะ <laughs>
โอ้ไม่ได้เลยหลุดข้อมูลเหล่านี้หลุดออกไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นความลับค่อนข้างมากซึ่งเราก็เก็บเป็นสถิติไว้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นภาพกว้างอย่างที่บอกไป
ครับ ครับ
ก็มีทั้งปัญหาทางการที่ทำงานเพื่อนร่วมงานปัญหางานปัญหากับหัวหน้ามีบ้างนะคะปัญหาด้านสุขภาพแล้วก็ปัญหาครอบครัว
อืม ครับ โอ
ปัญหาทางการเงิน
้ อา
มีหลากหลายค่ะหลากหลาย
โอ้โฮทุกปัญหาเลยนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าโอ๊ยเงินก็ไม่พอใช้งานก็เยอะอย่างเงี้ยผมมาที่นี่ได้ก็คือการมาที่นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย
ทุกปัญหาเลย ใช่ มาที่นี่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกเหมือนได้กลิ่นอะไรด้วยนะเขามีอโรมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ใช่มีอโรมามีปรับอากาศ
ครับ
ให้เวลาใครที่มาคุยกับนักจิตวิทยากับเราเนี่ยนะคะจะรู้สึกผ่อนคลายจะไม่เคร่งเครียดซีเรียสแล้วก็
อา เออ
อย่างที่บอกเป็นความลับแน่นอนไม่มีใครรับทราบข้อมูลของเราและข้อมูลก็ไม่มีทางหลุดออกไปได้เลย
โอ้โฮนี่ถ้าบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรดูรายการของเราอยู่อยากจะเข้ามาห้องนี้ต้องทำไงครับท่านผอ
ทุกท่านนะคะที่สนใจที่มีปัญหาท้อแท้วิตกกังวลสิ้นหวังหรือว่าหาทางออกไม่ได้นะคะก็มาคุยกับเราได้เลยนะคะโดยช่องทางนะคะก็
ครับ
add ไลน์กันค่ะซึ่งพอได้ยินไลน์นี้เดี๋ยวจะตกใจ
เออ
จริงๆแล้วไม่เป็นแค่มีตัวท่านกับตัวแอดมินเท่านั้น2คน
อ๋อที่รู้ข้อมูล
ที่ จะรู้ที่จะคุยกัน
ครับ
ที่คุยกันนี่คือจะนัดเวลานะคะไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลย
ครับ
จะนัดเวลาว่าเอ๊ะ วันอังคารนี้นักจิตว่างกี่โมงหรือตัวผู้ที่จะมาขอรับบริการเนี่ยสะดวกกี่โมง
อืม
นัดวันนัดเวลากัน
ครับ
แค่นั้นเองค่ะแล้วทางน้องแอดมินของเราก็จะแจ้งให้ทราบว่าอ๋อวันนี้ว่างนะคะก็เข้ามารับ ให้คำปรึกษาได้
โอ้ก็จะมาอยู่แบบห้องในนี้เลยนะฮะเป็นห้องที่เป็นสัดเป็นส่วน
อยู่ในห้องนี้เลยซึ่ง ที่เห็นเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะแล้วก็เงียบสงบไม่มีใครเห็นค่ะ
ครับ อยู่กัน2คนแน่นอนกับนักจิตวิทยาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาใช้บริการนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นโครงการดีๆที่ทางด้านของสำนักบริการทางการแพทย์ก็ได้เล็งเห็นถึงเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดในการทำงานความเครียดในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะมาจัดการความเครียดได้ส่วนหนึ่งแล้วกันนะ
สองคน <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ในส่วนนี้นะฮะ
อย่างน้อยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะ ต้องขอเรียนอีกนิดนึงนะคะบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยมาคุยกับนักจิตวิทยาแล้วฉันจะเป็นโรคจิตหรือเปล่า
ครับ อืม
ไม่ใช่เลยนะคะแค่เรารู้สึกว่าเราเครียดวิตกกังวลหาทางออกไม่ได้หรืออะไรลักษณะอย่างนี้นะคะเราแค่มาพูดคุยมาระบายเพราะคนที่กลับออกไปก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นละ
อา
ได้มาระบายให้ท่านนักจิตวิทยาฟัง
ครับ
นักจิตวิทยาของเราที่เราเชิญมานะคะจะมีความเชี่ยวชาญมากในการที่จะให้คำแนะนำปรึกษา
ครับ
แล้วจะทำให้ทุกท่านได้สบายใจกลับไปแน่นอนค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะแน่นอนว่าสายด่วนสุขภาพจิตมีนะคุณผู้ชมสามารถโทรไปได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาที่นี่นะฮะเพราะว่าที่นี่เราให้บริการภายในกันก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันในเกร็ดสภาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรานำมาเสนอกันเป็นระยะระยะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอัชรานะครับผู้อำนวยการสำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาขอบคุณนะคร
ได้ ค่ะขอับคุณค่ะ
บ ชื่นใจเลยที่ได้มาคุย
<chuckles> ใช่
สบายหัว
โอ้ดีเลยค่ะเยี่ยมเลย <chuckles> โอ้ได้เลยค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจองคิวหน่อยนะ
add ไลน์นัดกับแอดมินเลย
จัดไป <laughs>
อ่า <chuckles>